สำหรับอาทิตย์นี้นะครับเขายอมรับว่าเป็นการเตรียมตัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับนะแล้วยิ่งได้ผู้เล่นใหม่ๆเข้ามานะครับนะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นบราซิลแล้วก็ผู้เล่นไทยนะครับก็เชื่อว่าผู้เล่นที่เข้ามาใหม่จะสามารถ ช่วยยกระดับของทีมขึ้นมาได้นะครับนะเขาคิดว่าการเตรียมตัวที่ดีอย่างนี้และสภาพผู้เล่นที่สมบูรณ์อย่างนี้นะครับคิดว่าน่าจะมีแต้มออกมาจากชลบุรีสเตเดียมได้ครับ ครับก็ต้องยอมรับว่าปัญหาในทีมจริงๆเนี่ยถ้าจะพูดถึงปัญหาเลยมันต้องไล่ยาวตั้งแต่ช่วงช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเลยนะครับนะ อาจจะมีปัญหาหลายอย่างที่มันสั่งสมเข้ามานะเพราะฉะนั้นเวลาตอนนี้ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาพยายามที่จะเปลี่ยนผู้เล่นในหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องผู้เล่นไม่มาฝึกซ้อมเขาก็พยายามปรับทัศนคติผู้เล่นนะครับให้ให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับวันนี้ก็ยกตัวอย่างผู้เล่นต่างชาติเลยนะครับนะที่ได้เข้ามาแล้ว มีศูนย์หน้านะครับเลโอนาร์โดนะครับซึ่งเล่นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับแล้วอีกคนที่เพิ่งมาถึงวันนี้เลยก็คือคาร์ลอส เล่นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับรวมถึงเขาสามารถโยกไปเล่นตำแหน่งสต็อปเปอร์หรือแม้กระทั่งวิงแบ็กได้
ครับสภาพทีมตัวนี้ที่เตรียมทีมมาอาทิตย์หนึ่งที่จะเตรียมพร้อมที่จะเจอชลบุรีตอนนี้ก็ถือว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ถือว่าซ้อมหนักมากในช่วง สองสาม วันก่อนนี้ก็ถือว่าเตรียมพร้อมในแมตช์ชลบุรีเป็นเป็นอย่างอย่าง อย่างจริงจังเลยครับเพราะว่าคือมันมันมันพลาดไม่ได้แล้วครับเพราะเราก็อยู่ท้ายตารางด้วยอะไรเงี้ยก็เลย เขาต้องเน้นเรื่องสภาพร่างกายด้วย แล้วแล้วก็สภาพทีมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็สภาพตัวนักเตะของแต่ละคนที่ผมมองก็คือ ก็ตอนนี้ก็มีเสริมบ้างคนไทยบ้างต่างชาติก็มีตอนนี้มีที่เห็นได้ชัดก็คือกองกองหน้าบราซิลครับแล้วก็กองกลางของบราซิลเพิ่งเดินทางมาวันนี้ก็ถือว่าสภาพทีมเราตอนนี้ก็คือเตรียมเตรียมพร้อมมากสำหรับที่จะเจอกับชลบุรีแมตช์ แมตช์อาทิตย์นี้ครับ
ครับก็ตอนนี้ครับสภาพความพร้อมก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนนี่ตั้งใจฝึกซ้อมกันมากครับเพื่อที่ไปคว้าสามแต้มให้ได้ครับ สภาพทีมครับก็ถือว่าลงตัวนะเพราะไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนหรือว่าบาดเจ็บนะครับแล้วก็เราได้กองกลางจากบราซิลมาเสริมอีกตัวหนึ่งครับ ก็ สภาพร่างกายนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะว่าเพิ่งหายจากการบาดเจ็บมาด้วยครับ ก็ผลงานก็ ที่คิดไว้ลึกๆก็หวังไปเก็บสามแต้มเหมือนกันครับเพราะว่า อยากจะถีบแต้มตรงนี้ขึ้นไป ให้ไม่อยากจมบ๊วยครับก็หวังหวังมากเหมือนกันเพราะว่าจะไปเก็บสามแต้มในทีมชลบุรีด้วยครับ ปัญหาตอนนี้ครับส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการบาดเจ็บครับเพราะช่วงนี้มีแมตช์การแข่งขันที่ถี่มากครับส่วนมากก็จะมีนักเตะส่วนมากก็จะมีการบาดเจ็บแล้วก็ล้ากันมากครับ